สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับบริการสวิตนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับวันนี้มาเจอกับนาฬิกาสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์อีกแบรนด์หนึ่งนะครับซึ่งเป็นแบรนด์ที่เก่าแก่เช่นกันนะครับคือแบรนด์ Technote น,นะครับซึ่งตอนหลังอาจจะไม่ใช่นาฬิกาที่ผลิตที่สวิตเซอร์แลนด์ร้อยแล้วก็จริงนะครับอาจจะมี assembler ที่ไปประเทศจีนบ้างนะครับแต่วานาฬิกาแบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ที่เก่าแก่เช่นกันนะครับกับนาฬิกา Technote ระบบออโตเมติกนะครับที่หน้าบัดเป็น2ทูโทนนะครับสีน้ําตาลเข้มแล้วก็ตรงกลางจะไล่เฉดสีอ่อนนะครับที่ลูกค้าส่งมาเซอร์วิสล้างเครื่องปรับเทียบเวลานะครับเรามาดูขั้นตอนการเซอร์วิสนาฬิกาเรือนนี้แบบทุกขั้นตอนกันนะครับอันดับแรกเลยนะครับที่ช่างได้รับนาฬิกาจากลูกค้ามาก็คือต้องเช็คเวลาเบื้องต้นก่อนนะครับว่านาฬิกามีกําลังอยู่เท่าไหร่นะครับเรทอยู่เท่าไหร่แล้วก็บิดเออร์เรอร์อยู่ที่เท่าไหร่นะครับอันนี้อาการเบื้องต้นนะครับบิดเออร์เรอร์อยู่ที่ 2.5นะครับเรทเดินช้าไป134วินาทีนะครับก็คือว่าต่ำกว่ามาตรฐานแบบเยอะมากเลยนะครับคือเครื่องไม่มีกำลังนะครับอมพลจูดก็อยู่ที่127นะครับ คือมาวิ่งไม่นิ่งนะครับเรื่อ,อาการเบื้องต้นเครื่องไม่มีแรงนะครับเครื่องไม่มีกําลังช่างเลยต้องทําการถอดกระบุกลานออกมาล้างแล้วก็วนลานใหม่นะครับเพื่อเพิ่มแรงบีบอัดของระบบลานนะครับเพราะว่าเมื่อในกาใช้ไปนานๆนะครับอาการลานล้าจะเกิดนะครับแล้วก็เรือนี้ทิ้งไว้ไม่ได้สวิตนานนะครับทำให้บางจุดนั้นมีคราบสนิมที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับเช่น จุดแป้นทับจักรที่เป็นจุดของคอไก่นะครับจะมีส่วนที่สนิมเข้าไปอุดตันอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับทำให้นาฬิกานั้นตั้งเวลาค่อนข้างยากนะครับแล้วก็การขึ้นลานไม่เสถียรน,นะครับเราเลยต้องทําการล้างเครื่องทุกจุดนะครับไม่ไว่าจะเป็นส่วนที่เป็นแป้นทับจักรหรือว่าส่วนที่เป็นอะไรชุดจักรต่างๆนะครับรวมถึงกลไกขึ้นลานนะครับมาดูขั้นตอนของการสวิตนาฬิกาเรือนนี้กันนะครับเรือนนี้ซวิตโดยอาจารย์ปังนะครับ เมื่อนาฬิกาครับเซอร์วิสเสร็จแล้วนะครับก็ได้ทําการเททดสอบเวลาอีกครั้งนะครับตอนนี้กําลังเพิ่มขึ้นมาถึง260กว่า,วานะครับประมาณ264นะครับ b ี a t e r r o นะครับจะอยู่ที่0.1นะครับส่วนบวกลบนาฬิกาที่เดินเร็วช้านะครับก็จะอยู่ที่ไม่เกินบวกลบ0.5นะครับก็ผ่าน ขั้นตอนมาตรฐานการจูนนาฬิกานะครับก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมส่งงานกลับถึงมือลูกค้านะครับนาฬิกาเรือนนี้เป็นนาฬิกาวินเทจนะครับทําให้ช่างต้องทดสอบเวลาในการใช้จริงอยู่ที่2วันนะครับแล้วก็ทดสอบทุกหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นด้านข้างด้านหลังหรือว่า4 5องศาในการใส่นาฬิกาจริงๆนะครับเพราะานาการจริงนั้นลูกค้าจะต้องใช้แบบหมุน 360องศานะครับเพราะฉะนั้นเราจะเทสเฉลี่ยค่าการเดินทุกรอบของวง360องศาในการใส่นะครับแล้วก็มีการรับประกันการเซอร์วิสอยู่ที่1ปีนะครับนาฬิกานั้นควรจะเซอร์วิสทุกๆ3-5ปี1ครั้งนะครับสำหรับนาฬิกาออโตเมติกนะครับส่วนนาฬิการะบบคอร์สนะครับควรจะเซอร์วิสทุกๆ2ปีในการเปลี่ยนฐานนะครับแล้วก็ควรล้างเครื่องทุกๆ4ีปีครั้งนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่เซอร์วิสควรจะเปลี่ยน สิวยางทุกครั้งนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกันน้ำนะครับเพราะว่าการเปิดนาฬิกาแต่ละครั้งนะครับอาจจะทําให้สิวยางเสื่อมสภาพได้นะครับ เราถ้าหากท่านใดนะครับสนใจบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับสามารถส่งงานมาทำได้ที่ Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited แล้วก็อีกช่องทางคือช่องทางเว็บไซต์ w w w m o d i f y w a t c h c o m นะครับเราจะมีคลิปเซอร์วิสดีๆนี้ลงทุกวันนะครับพร้อมกับเราบริษทัทนาฬิกาที่เซอร์วิสให้ท,ท่านฟังนะครับฝากติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram แล้วก็ TikTok นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปสำหรับวันนี้ลานไปก่อนสวัสดีครับ